สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ในวิทยาลัย VBac นะคะ มาทำอะไรเอ่ย มาที่นี่ค่ะ หลายๆคนถามว่า บริษัท True Idea อยู่ที่ไหน อยู่ในวิทยาลัย VBac นะคะ นี่เดี๋ยวเราเข้ามาชมบรรยากาศภายในออฟฟิศกันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง นี่ Merry Christmas เนาะนี่นะคะ บรรยากาศตกแต่งออฟฟิศน่ารักมากๆ นี่นะคะ True Idea นะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เนาะ โอเค